มาครับตัดมาที่เอ้ยจอห์นซีน่าเจอกับนี่โหเซธโรลินฮะแต่พี่เซธของเรายังใส่หน้ากากเรอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ Monday Night Messiah ครับนี่วันนี้โอ้โหต้องมาคุยกับจอห์นซีน่าซะหน่อยซีน่าบอกทำอะไรกับเรไว้ฮะนี่เอา spear ใส่มาซะเลยนี่ฮะนี่เอาเอ้ยเอาเรร่างนะปกติคืนมาเซธบอกไม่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 นี่ฉันอยากตืบนายเข้าใจเปล่าฮะโอ้โหโอ้ยซีน่าอะไรวะเนี่ยโอ้ซีน่าบอกมาหาเรื่องเซธโรลินเลยโอ้โหไอ้ชอนบอกอะไรนักหนาวะฮะสัปดาห์หน้าพวกนายต้องเจอกันเข้าใจเปล่าฮะเฮ้ย โอ้อะไรกันครับเนี่ยฮะแมตช์นี้เนี่ย โอ้ SmackDown บอกแล้วครับนะโอ้โหดินแดนที่เอาตรงๆนี่ตอนนี้เริ่มจะมีปัญหาทุกหย่อมย่าแล้วฮะชอนไมเคิลไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุมนะ SmackDown อยู่หรือเปล่านะต้องรอดูกันครับส่วนนี่ฮะลุงทองนะ วันนี้จะต้องป้องกันแชมป์นะ WCW World Heavyweight นะฮะกับเจคอบฟาตูนั่นเองนะ นี่ครับก็ต้องรอดูกันแล้วแหละนะว่าจะมีการ steal แชมป์ได้หรือไม่นะครับผมนะหลังจากที่แชมป์ US นี่ก็มีการ steal ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมนะนี่ฮะออกมาเลยนี่มาแล้ว เจคอบฟาตูครับผมนะ นี่มาแล้วจ้านะฮะ มาครับผมนะแมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำในกติกา นะ2 ใน 3นะครับการจับกดนะ นี่ครับออกมาก่อนเลยครับผมนะ จากแจ็คสันวิลฟลอริดาครับผมนะนี่ออกมาแล้ว The Samoan Werewolf Jacob Fatu เจคอบฟาตูครับมาแล้วนี่ นี่เจคอบฟาตูครับผม คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าเจคอบนี่คือนะเรียกว่าทางโซโลนะอยากที่จะให้นะเจคอบนะครับมาชิงแชมป์นะ ชิงแชมป์ WCW กับโกเบิร์กนะหลังจากที่นะใน2 week ก่อนนะครับ ก็โซโลนี่คือดันไม่สามารถเอาชนะได้นะ แต่ก็ต้องรอลุ้นกันครับถ้าเจคอบฟาตูนี่สามารถเอาชนะได้นะแล้วในทัวร์นาเมนต์รอบชิงนะที่จะจัดการใน นะครับผมนะในส่วนของ SmackDown สัปดาห์หน้านี้ถ้าชนะดิอูโซได้นี่ก็โอ้โหเรียกว่าเจคอบฟาตูเตรียมปล้ำ2แมตช์ในคืนเดียวเลยนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะ ทั้งการเรียกว่านะแชมป์ชนแชมป์ครับกับ CM Punk นะแล้วก็ในส่วนของการปล้ำนะครับผมนะหานะแมตช์ tag team นะครับผมนะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ขณะที่แชมป์ครับออกมาแล้ว นี่มาแล้วจ้านะ นี่ครับผมนะ ลุงทองนั่นเองนี่มาแล้วเว้ยเฮ้ยใครหาว่าฉันอู้นี่ ฉันก็อู้จริงแหละนะเออสัปดาห์ที่แล้วไม่มาโกเบิร์กครับผมนะ มาเจ้าของแชมป์ WCW ครับผมนะนี่มาเป็นเวอร์ชั่นบาติสต้ายิงพลุซะหน่อยฮะ นี่เป็นไงล่ะฮะเฮ้ยลุงทองมาแล้วปาบเข้าให้ครับผมนะ นี่ครับคู่ต่อสู้ครับของเจคอบฟาตู จากโทซาโอกาโฮมาส่งเข้าประกวด เจ้าของแชมป์ WCW World Heavyweight Champion Bill Goldberg นี่โกเบิร์กครับออกมาแล้ว แอนิเมชันแชมป์นี่อาจจะดูลอยๆไปหน่อยนะเนี่ยฮะ WCW เนี่ย นี่ครับนะโกเบอร์ครับนะ วันนี้โอ้โหต้องบอกว่าต้องป้องกันแชมป์นะ WCW เส้นนี้แหละนะ อย่างที่บอกไปถ้าใครชนะในคู่นี้นะ เตรียมไปเจอกับ CM Punk นะครับใน Bragging Rights นะ ในแมตช์แชมป์ชนแชมป์นะครับผมนะ แต่ก็แน่นอนว่าเราจะไม่ได้แบบว่าเป็นกติกาที่แชมป์จะต้องชิงแชมป์นะครับผมนะ แค่เป็นการเอาแชมป์มาเจอกับแชมป์แค่นั้นเองนะ คือเป็นเหมือนศึกนะครับผมนะที่จะเอา Raw และ SmackDown มาสู้กันนะ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันแหละว่าทีม SmackDown นี่จะเป็นใครบ้างนะ เพราะว่าโอ้ตอนนี้นี่คืออย่างที่บอกไป SmackDown นี่แทบจะยังไม่หาทีมเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะ ยังไม่หา นักมวยปล้ำทีมด้วยซ้ำนะ ที่จะไปสู้กับทีม Raw นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ มาแมตช์นี้ครับนะ2ใน 3 การจับกดครับผมนะ 2 on 3 for เขานะ เพื่อชิงแชมป์ในส่วนของ WCW World Heavyweight Championship นะฮะ กราฟิกขึ้นยัง เออ ขึ้นมาแล้วฮะ นี่เป็นไงล่ะ รอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ เอามาสดบทเป็น GM ครับ ซีรีส์จะเอานักมวยปล้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันทุกวันศุกร์ครับเวอร์ชัน Full Show Premiere 17 นาฬิกาแบบนี้นะ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยครับ ช่องของเรา NatKhammin Gaming ครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับผม
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่าครับมาจับ Power Slam ก่อนเลยโกเบิร์ก มายังไงจังหวะนี้เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าฮะโซโล เจคอบฟาตูครับนะเจอกับนะในส่วนของโกเบิร์กนะ ป้องกันแชมป์ WCW World Heavyweight Champion ครับผมนะเจคอบฟาตูจะ Diving Headbutt ไม่ได้จะ headbutt หรอมาเตะเอาโดนเวียงโดยลุงทองเวียงมาจะจับทำอะไรไม่ทำอะไรมานี่แล้ว Power Slam อีกรอบนึงลุงทอง นะโซโลอยากเจอกูเหรอฮะอยากให้แกเนี่ยมาตืบฉันเอาพูดถึงโซโลมันก็มาเร็วเฮ้ยโอโซโลยังไงจังหวะนี้ มาเจคอบเวียงไป เด้งมาหนึ่งเชือกจับจืบเอาโดน belly to belly overhead suplex ครับโดยทางด้านของลุงทองโกเบิร์กเตะสักทีนึงก่อนเอาโซโล โซโลขึ้นมาไม่ได้ฮะเพราะว่าโซโลนี้โอ้แมตช์นี้มันไอ้นี่ครับผมนะ แมตช์นี้มันเป็นกติกาทั่วไปนะไม่มีการ no DQ นะฮะ คือถ้า no DQ นี่คือนะโซโลบอกเดี๋ยวกูขึ้นไปแล้วเนี่ยฮะ อยากให้นะทางด้านของโกเบิร์กได้กิน Samoan Spike ซะหน่อย แต่ตอนนี้ยังก่อน นะเจคอบฟาตูครับเหวี่ยงไปอัด turnbuckle จะวิ่งมาปั๊มกรรมการอย่ายืนขวางฮะ เจคอบฟาตูโตบอีกสักทีหนึ่งโกเบิร์กจะต่อยไม่ได้โดน spinning backhand ลงไป headbutt อีกสักทีหนึ่งครับโดยทางด้านของเจคอบฟาตู มานี่เอาโดนบิด wrist lock ครับมาเจคอบ spinning back ไอ้ spinning back chop ไม่ได้โดนตบกลับเอา ต่างคนต่างโดนยังไงตบอีกสักทีหนึ่งก่อนสิอัตเตะเขาให้มาจับเหวี่ยงไป turnbuckle เลยนี่ มาลากศพขึ้นมาเจคอบฟาตูเอาโดนเหวี่ยงเหมือนกันโกเบิร์กบอกเฮ้ยเอามันดึงสนับแขนซะงั้นเอ้ยไอ้นี่โซโลเฮ้ยมาด่าอะไรวะฮะลุงทองบอกเสียสมาธิ ยังไงจังหวะนี้โดน dropkick เอาลุงทองบอกไม่ไปไม่ไปกูยังไม่อยากไป มาเจคอบฟาตูเอาโดน reverse ครับเหวี่ยงอัด turnbuckle กรรมการนี่มึงก็ยืนอยู่ตรงมุมที่เขาจะเหวี่ยงแหละ มานี่มาจับ back suplex ป้าบลงมาครับโดยลุงทองโกเบิร์ก นะ Samoan Werewolf อย่างนั้นเลยมาหักแขนซะหน่อยหักแขนหมาป่าซามัว ก็ถ้าในส่วนชีวิตจริงนี่คือเจคอบฟาตูเป็นแชมป์ US นะ ส่วนทางด้านของโกเบิร์กนี้เหมือนมีข่าวนะว่าจะปล้ำใน SummerSlam นี่เป็นแมตช์สุดท้ายในอาชีพของแกนะฮะ ตามข่าวนี้ประมาณแบบว่าพวกกรกฎาสิงหาไง ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วง SummerSlam เนี่ยแหละ ก็ต้องรอดูกันนะครับผมนะ เผลอๆนี่โกเบิร์กอาจจะเจอกับกุนเทอร์อย่างที่หลายๆคนคาดการไว้ก็เป็นไปได้นะครับผมนะ เพราะว่าเหมือนมีการแบบว่าปูบทบาทกันในส่วนของนะกุนเทอร์ไป เรียกว่าตืบทางด้านของผู้บรรยายอย่างไมเคิลโคพวกในส่วนของแพทแมคกาฟี่และ อาจจะเรียกว่ากุนเทอร์อาจจะเรียกว่าแพ้แล้วพานแหละในช่วงนั้นนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันแหละนะ คืออย่างแรกเลยถ้ากุนเทอร์จะเจอกับโกเบิร์กจริง ๆ นี่คือ ก็ต้องลุ้นกันเลยแหละว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปมานี่จับ back powerbomb สะพานโค้งกด กรรมการเอากรรมการสนใจเจไอโซโลซิกัวเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโซโลเฮ้ยโซโลบอกเอ้ยเจคอบยังไง จังหวะนี้เจคอบอะไรเจคอบเอากรรมการไล่ครับเอากรรมการบอกไปครับไปอย่ามายุ่งนะแมตช์นี้มันแมตช์ระหว่างเจคอบฟาตูกับโกเบิร์กเข้าใจเปล่าฮะเฮ้ยเจคอบเฮ้ย kick out หน่อยสิกูขี้เกียจมานั่งขัดสามรอบไม่งั้นกูก็ต้องออกนะเข้าใจเปล่าฮะ ยังไงจังหวะนี้กรรมการมัวแต่สนใจอยู่ยังไงโกเบิร์กโกเบิร์กก็โอ้โหกูค้างเติ่งนานแล้วเนี่ยเฮ้ย โซโลบอกไปเฮ้ยโดนไล่เลยไหมไปครับ กรรมการบอกไปซะไปอย่ามายุ่ง อย่ามาให้ผมเห็นหน้าเข้าใจเปล่าฮะ ไปเดี๋ยวนี้ฮะ แมตช์นี้มันแมตช์ธรรมดาทั่วไปไม่มีนายมายุ่งเกี่ยวเอานับหนึ่งสอง เอาเอ้ยโอ้ยมันมีกระตุกเล็กน้อยปะโถเอ้ยเฮ้ยโกเบิร์กบอกนี่เป็นไงล่ะฮะ มาเชือดคอไปซะ ไอโซโล โซโลไปสักทีหนึ่งเอาเจคอบ spinning kick แล้ว diving headbutt ลงไป นำหนึ่งแต้มแบบงงๆครับนะโอ้โหเจคอบนี่ก็ไม่ kick out เลยนะ ฮะโดนสะพานโค้งกด powerbomb ทีเดียว ไม่อ้าวไม่ตอบไม่โต้ไม่อะไรเลยต่อยสักทีนึงก่อน ยังไงเตะสักทีนึงก่อนครับโกเบิร์กมานี่เสียบอีกแล้วเฮ้ย powerbomb อีกแล้วเหรอ powerbomb ไม่ได้โดน DDT ครับเจคอบฟาโตบอกอะไร ถ้าซ้ำจำได้เข้าใจไหม มา แมตช์จะเรียกว่าจะแตกไวกว่าในส่วนของโซโลหรือเปล่านะเนี่ย ตอนแมตช์เจอโซโลนี้รู้สึกจะ10กว่านาทีเองมั้งนะ มาดูกันต่อดีกว่าแต่แมตช์นั้นนี้ผมจำไม่ผิดนี่คือน่าจะเป็นแมตช์แบบ one on one ทั่วไปด้วยซ้ำนะ ไม่ได้มีกติกาพิเศษอะไรนะเหวี่ยงโกเบิร์กอัดเข้า turnbuckle ไป เจคอบเดินมาจะใส่ signature ซะหน่อยฮะ hip attack ไม่ได้เอาโดนเหวี่ยงครับ reverse ไปเหมือนกันโกเบิร์ก เหวี่ยงเจคอบฟาตูไหลกระแทกครับเอาแล้วเหวี่ยงออกอาจจะให้ออกก็ไม่ออกเว้ยเฮ้ยฮะ ลุงทองมาจับ back suplex ลงไปครับ มาเจคอบฟาตูโดน leg drop ไม่โดน ยังไง เจคอบฟาตูมี signature อยู่แต่ใช้ไม่ได้ตบสักทีหนึ่งก่อน มายังไงตบอีกสักดอกหนึ่งเตะอีกสักด้าเออไม่โดนครับ โกเบิร์กบอกอะไรเว้ยไอคนพากย์มั่วซั่วไปหมดแล้วฮะ มาคนพากย์ลิ้นพันขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะ แล้วโดน arm drag โดยเจคอบอ้าวเฮ้ยโกเบิร์กบอกของขึ้นเลย นี่กูนี่ขึ้นเลยไปสักทีนึงอ้าวไม่ได้โกเบิร์ก clothesline กลับซะ ยังไงโกเบิร์กมี finisher แล้วต่อยสักทีนึงก่อนโกเบิร์กเสียบเข้าล็อกมาจะทำอะไรยังไม่ทำอะไรเราจะวิ่งมา spear ไม่ได้โอ้โหนี่โดนตบอ้าวไม่ได้อีกอ้าวโดน side headlock คืน uppercut โดยเจคอบฟาตูเอาโดนเหวี่ยง reverse อัด turnbuckle ไป โดนศอกกลับศอกกลับอีกโดยเจคอบ เจคอบบอกกูไม่หมูนะเว้ยเฮ้ย มาตบสักทีหนึ่งก่อนเตะเอาไม่ได้จับขา clothesline หลบอีก ตบนี่แน่เตะเขาให้ไม่โดนอีกตบอีกสักดอกไม่ได้เอาโกเบิร์กโดนบิด wrist lock เออแมตช์นี้เคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์มา มานี่ มาเจคอบฟาตูจะทำอะไร โกเบิร์กมึงฟื้นตัวมาไวจังวะฮะ มาตบสักทีหนึ่งก่อน ลากศพขึ้นมา มาใส่เป็นอะไรเฮ้ย มา pop up Samoan Drop ครับ มาเอาแล้วโกเบิร์กบอกกูหนีเลย มายังไงจังหวะนี้เฮ้ยหนีเหรอ ยังไง นี่ผมน่าจะยังไม่ได้ใส่ Mighty Moonsault นะ ให้กับเจคอบฟาตูนะเนี่ย Mighty Moonsault กับExport DDT มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ถ้าชื่อผิด ชื่อท่าผิดยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะ มา ตอนนี้เจคอบฟาตูต้องการแต้มตีเสมอก่อนนะ ถ้าอยากจะเป็นแชมป์โลกคนใหม่นะครับผมนะ โกเบิร์กขึ้นมาบนเวทีแล้ว แล้ว arm drag สวนโดยเจคอบฟาตู โดนต่อยโดยโกเบิร์กครับผมนะ โกเบิร์กจะวิ่ง clothesline โดน arm drag สวน ยังไง ลากศพขึ้นมา เจคอบฟาตู จับเหวี่ยงเด้งมาหนึ่งเชือกอาจึบหนึ่งทีไม่ได้ ยังไงสิตบไป มานี่จับเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ไปก่อน มาจะตบเอาเฮ้ยโกเบิร์กมันฟื้นตัวมาไวจังวะฮะ มานี่ลากศพขึ้นมา จับเหวี่ยงไปอีกครั้งหนึ่งจะ hip attack ให้ได้ละตอนนี้ โอ้มา แต่ว่าไม่วิ่งละช้าเอ้ไม่วิ่งช้านะ โอ้โห โกเบิร์กบอกอะไรนักหนาว่าไอ้หนุ่มคนนี้นี่มันหนุ่มมันแน่นดีจังวะ ฮะ อดีตแชมป์ในส่วนของ MLW นะ ในส่วนของเจคอบฟาตูนะฮะ ก็แน่นอนว่าความดุดันของแกนี่ก็ถือว่าใช้ในค่าย WWE ได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้แกยังคงเป็นลิ่วล้อให้กับทางด้านของโซโลซิกัวอยู่แค่นั้นเองแหละ คือถ้าแกไม่ใช่ลิ่วล้อนะ คือแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าถ้ายังตืบ ถ้าตืบเจโซโลได้แล้วแกนี่คือไป ไปมีบทบาทใหญ่ที่มากขึ้นนะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกได้นะครับผมนะสำหรับเจคอบฟาตูนะ คือกิมมิกนี้ก็จะดูบ้าบ้าบ้าคลั่งยิ่งกว่าอูมาก้าก็เป็นไปได้นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับมาเจคอบเวียง จะ hip attack ให้ได้อะตอนเนี้ยนะฮะ ปัญหาคือโกเบิร์กมันฟื้นตัวไว เจคอบฟาตูมันเดินช้าแค่นั้นเองแหละตบ จะเดินจากอีกฝั่งนึงมาอีกฝั่งนึงโกเบิร์กมันก็ฟื้นตัวมาพอดีฮะ โดน arm drag สวนโกเบิร์ก ตืบ มานี่ลากศพมา เจ้าเหม่งเจ้าเหม่งเจ้าเหม่งมีอะไรฮะนี่ เจคอบฟาโต แล้วโดน clothesline arm drag สวนครับ ลากศพขึ้นมาก็โดนต่อยอีกโดยโกเบิร์ก แมตช์จะ10 นาทีแล้วครับตอนนี้เจคอบฟาตูนี้เรียกว่า ตอนนี้อาจจะดูมีภาษีที่ค่อนข้างเหนือกว่าเรียกว่าภาษีอาจจะดูด้อยกว่านิดนึงแหละ ตอนที่ตรงนี้นี่คือแต้มมันตามหลังอยู่ แค่นั้นเองแหละ แต่ตอนนี้นี่อัดหนักครับ ใส่ pop-up Samoan Drop ไปสองรอบแล้วเจาะยางซะหน่อย เฮ้ย เจาะยางเราทำไมฮะ เจคอบ มานี่ มาจับเป็น hip toss ลงไปครับ โกเบิร์กลากศพขึ้นมาก็โดนข่วนหน้าอีก เจคอบฟาตูมานี่จับแบกครับ แบกมาไม่ได้โดนโกเบิร์ก reverse กลับครับหน้าฟาดพื้นเต็มๆลากศพขึ้นมา ยังไง จังหวะนี้ clothesline อีกทีไม่ได้ โกเบิร์กจับโดนเหวี่ยงไป มาเจคอบจะทำอะไรหรือเปล่า เจคอบบอก เฮ้ย ให้กูพักหายใจแป๊บนึง อัดหนักเหลือเกิน โอ้ตอนนี้กูอัดโกเบิร์กยับเลยแค่ว่ายังกดไม่ได้แค่นั้นเองฮะ มายังไงโกเบิร์กโดน arm drag สวนอีกแล้ว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่านะ ในส่วนของนะ ใน Breaking Right นะ ในเอามาสดบทเป็น GM ของเรานี้จะนะ ประกาศแมตช์คือตอนนี้นี่มีแค่ 4 แมตช์เท่านั้นเองนะ ถ้าให้แบบว่าปูบทกันจริง ๆ นะครับผมนะ ตอนนี้คือแต่pay-per-view หลัก ๆ นี้ก็จะต้องมีอย่างน้อยๆ คือ 5 แมตช์นะ ก็แมตช์ tag team อาจจะนานแหละหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เป็น tag team version ที่เป็น Eliminate นะ 3 ต่อ 3 นะครับเพราะเกมนี้นี่ในเกมมันจุได้สูงสุดแค่ 6 คนเท่านั้นนะ มาแอบกระตุกเล็กน้อยเหวี่ยงเจไอโกเบอร์ฮะอาจ turnbuckle ไปเจคอบฟาตู เดินมานี่เขาก็ฟื้นตัวแล้ว เจคอบฟาตูเดินช้าเหลือเกินฮะ ยังไงมี finisher ฮะ แต่ว่าโกเบิร์กบอกขอลงมาพักใจก่อน โกเบิร์กนี่มีแค่แต้มนำอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าตอนนี้นี่คืออัดหนักอัดแหลกซะเหลือเกินนะฮะ มาอันนี้ชูนิ้วด้วยนี่อาโนเลโซโล ฮะอาโนเลโซโลอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยไอตัวมาช่วยกวนเนี่ยนะโกเบิร์กโดนข่วนหน้าโดยทางล่างของเจคอบฟาตูฮะ มาทุบหลังครับ มาจะวิ่งมาชาร์จไม่ได้เอาโดนเหวี่ยงกลับฮะอัด turnbuckle ไป ตบสักทีไม่ได้โดนต่อยคืน โกเบิร์กจับเอาโดนตบอีก แมตช์นี้มัน ต้องยอมรับฮะว่าตอนนี้นี่เจคอบฟาตูตอนไม่มีโซโลอยู่ทำไมมันรู้สึกว่าเฮ้ยตอนโซโลอยู่นี่ไม่ช่วยเหลือแม่อะไรเลยอ้าวโกรธเลยละการกรรมการหนึ่งสอง ยังก่อนโอ้โหกรรมการไปตบมือโกเบิร์กขนาดนั้นโกเบิร์กก็ฟื้นตัวสิ clothesline หลบได้ กรรมการแอบช่วยเหลือโกเบิร์กนี่หว่าปะโถเอ้ย เจคอบฟาตูไม่เห็นฮะไอตอนจับกดเนี่ยมาเอาโดนเหวี่ยง reverse ไปอัด turnbuckle ครับ โกเบิร์กบอกโอ้ยโกไหวไหมเนี่ย การป้องกันแชมป์นะ WCW คือถ้าแกเสียแชมป์ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่แล้วแหละนะโอ้นานๆมาปั้มทีนึงนี่ปั้มแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินโกเบิร์กเนี่ยมาจับเหวี่ยงไป อัด turnbuckle ไปก่อน มายังไงจังหวะนี้เจคอบฟาตูโดน side headlock โกเบิร์กอีกครั้งจะตบหลบได้ โกเบิร์กโดนตบต่างคนต่างโดน clothesline โดน arm drag อีกแล้วโอ้โห มาลากศพขึ้นมาขอ pop up Samoan Drop รอบที่3เฮ้ย super Samoan Drop ฮะ มายังไงจะจับกดไม่ได้โดน STO กลับครับ มานี่กระทืบไปที่ท้องน้อยซะหน่อยสิ มาเอารอบที่2ฮะคนดูบอก one more time เอาไม่ one more time แล้วเดี๋ยวจะโอ้ย power slam ยังไงฮะโกเบิร์กไหวเปล่าเอาลากศพมาเลยอย่าบอกว่าจับกดนะ ยังไง จะจับกดจับกดโซเจคอบฟาตูบอกไม่ให้กดเว้ยฮะโอ้แต้มกูยังตามหลังอยู่เออามึงจะจับกดกูอย่างเดียวเตะคอพับซะเลยโกเบิร์กบอกบ่นอะไรนักหนา จับเหวี่ยงไปอีกครั้งอัด turnbuckle กรรมการบอกโอ้โห พี่ก็เหวี่ยงมาตรงผมทุกทีเลยฮะผมก็ไม่รู้จะเดินไปตรงไหน มาเราจะทำอะไร จะได้เห็น jackhammer หรือเปล่านี่ฮะโกเบิร์กมาโดนฮะหมุนมาเตะคอ penalty kick ลงไปครับ เจคอบฟาตูตอนนี้นี่คือ แต่ก็ อย่างที่บอกไปแหละนะว่าผมนี่คือไม่ได้ใส่ signature finisher move หลักก็คือในส่วนของ Mighty Moonsault ใช่ไหม มาเอาโดนครับ back suplex ฮะหรือไซโต suplex ลงไป โดยทางด้านโกเบิร์กมาจะ spear ก็ไม่ได้ฮะโกเบิร์กบอกเอ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ย มาเวียงเจคอบฟาตูไปก่อนไป นะชาร์จ clothesline ร่วงไปเลย แมตช์ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับผมนะ15 นาทีแล้ว ตอนนี้ยังเหลืออีกแต้มเดียวเท่านั้นนะสำหรับโกเบิร์กครับ มาจับมาเป็น Spinning Powerbomb หรือว่า Blue Thunder Bomb ลงไปโดยโกเบิร์ก แต่ว่ายังโดนต่อยก่อน มายังไงต่อจังหวะนี้เออหยิบเอออย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโอ้โหแมตช์นี้มัน no DQ หรอไม่ใช่นะฮะ โอ้จะหยิบบันไดเหล็กมาฟาดหน้าโกเบิร์กแล้ว เดี๋ยวแพ้เขาเอานะเอ้ยแพ้ เรียกว่าแพ้อะไรนะ แพ้ DQ ไปนะฮะ ไม่ได้แชมป์นะ บอกไว้ก่อน โกเบิร์กยับต่อยยับยับเลยเว้ยเฮ้ยมานี่ รวบมา หัวปากเพลินแตกหนึ่งแล้วเฮ้ย โอ้โหโกเบิร์ก โกเบิร์กบอกแตกแล้วของขึ้นเลยนี่โกเบิร์กบอกฮะ แตกก็ของขึ้นสิ มาได้เวลาพาไปสวรรค์แล้ว โกเบิร์กเอายังก่อนโดนศอกกลับครับ มาจะพาไปสวรรค์หนอฮะ นี่แน่เจอ Samoan superkick ฮะ ไม่ใช่สิ น่าจะเป็น roundhouse kick นะ มานี่ เราจะทำอะไรฮะ จะวิ่งมาต่อยเตะไม่ได้ โดน STO กลับ โกเบิร์กโดนฮะ Penalty kick ลงมา Samoan Werewolf อย่างนั้นเหรอฮะ ยังไงจะมาด้วย เอ้ยโดนฮะ powerbomb อีกแล้ว powerbomb ลงไป ขาติดเชือกปะเนี่ยเอาไม่ติดด้วย เฮ้ยกรรมการหนึ่งสองสามเรียบร้อยเลย เอาโอ้โกเบิร์กโกเบิร์กบอกโอ้โห กู กว่าจะชนะได้กูนี่เนาะนะ จบเรียบร้อยครับผมนะ โอ้โกเบิร์กไม่ได้โชว์ spear ไม่ได้โชว์ jackhammer powerbomb ในส่วนของเจคอบฟาตูสองดอก ชนะเลย ผู้ชนะในแมตช์นี้ and still WCW World Heavyweight Champion Bill Goldberg โกเบิร์กครับยัง still แชมป์ได้อยู่ครับในส่วนของนะ WCW ไปได้ครับนะโอ้เรียกว่า Samoan Werewolf ก็ยังไม่รอดครับพูดเลยนี่ ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วแหละนะฮะว่า CM Punk ครับกับโกเบิร์กนะแชมป์ชนแชมป์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมนะโกเบิร์กฮะนี่เป็นไงล่ะสะใจเว้ยเข้าใจเปล่าฮะนี่ เป็นไงล่ะ โอ้ต้องบอกว่านะฮะ คือโอ้โกเบิร์กนี่คือ แมตช์แทบจะโอ้แมตช์ที่โดนตืบตลอดเลยนี่โกเบิร์กฮะนี่เฮ้ยใครก็ตามนะ ฉันไม่มีทางที่จะเรียกว่าแพ้ให้ได้หรอกนี่เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เสียงเพลงอันคุ้นเคย เดี๋ยวใครมาวะฮะ เออโกเบิร์กบอก เอ้า CM Punk ครับนี่ เจ้าของแชมป์ World Heavyweight ฝั่ง Raw ครับมาแล้วนี่ CM Punk บอกเอ้ยนี่เป็นไงล่ะฮะ นี่เหรอแชมป์ที่เราจะต้องเจอใน โอ้ในศึก Bragging Rights ครับอ้าวโอ้โห เฮ้ย CM Punk มาไงวะเนี่ย โอ้ CM Punk เอาแล้วสิแชมป์เผชิญหน้ากันแล้วครับผมนะ เฮ้ยโกเบิร์กว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยไอ้นายมาไงวะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยยังไงจังหวะนี้มาพ่น skill ไม้ใส่กันหน่อยสิเฮ้ยอะ CM Punk นายอยู่ในผืนแผ่นดิน SmackDown นี่ นายรู้หรือเปล่าว่านายจะต้องเจอกับอะไรฮะนี่เข้าใจเปล่าฮะ เฮ้ย ฉันบอกได้เลยนะว่าฉันในฐานะที่ครองแชมป์ World Heavyweight มานาน ฉันคือ real แชมป์ตัวจริงเข้าใจเปล่า นี่ แล้วยังไงสินายน่ะ Who next นะ นายคือศพรายต่อไปของฉันเข้าใจไหม CM Punk กับโกเบิร์กฮะ เอาแล้วสิ โอ้โห โอ้คนดูตะโกน CM Punk เฉยเลยเว้ยเฮ้ย โอ้อยู่ใน SmackDown ก็จริงแต่คนดูตะโกน CM Punk เฉยเลย โอ้โห ปิดโชว์ครับนะ ในส่วนของ โอ้โห SmackDown สัปดาห์นี้ ต้องบอกว่า Bloodline นี่โอ้เรียกว่าครอง SmackDown จริงๆ แต่ว่า โอ้เรียกว่าแมตช์สุดท้ายนี่คือโกเบิร์กกับเจคอบฟาโตนี่ถึงแม้ว่าแมตช์มันจะนานก็จริง แต่ว่าเรียกว่าโกเบิร์กนี่เกือบโดนเกือบทั้งแมตช์เลยนะ มาได้ 2 แต้มแบบฟลุกๆนะทำให้steal แชมป์ได้อยู่นะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปในเอามาสดบทเป็น GM ของเรานะครับผมนะว่าศึกใหญ่ต่อไปอย่าง Bragging Rights นะ Raw กับ SmackDown จะมีอะไรที่น่าสนใจรอดูกันนะครับผมนะ ในสัปดาห์หน้านะ ก็ทุกวันศุกร์ครับผมนะ ซีรีส์เอามาสดบทเป็น GM ครับ เอานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันนะครับ เวอร์ชั่น premiere 17 นาฬิกานะครับ Full Show แบบนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกันได้หน่อยครับ ช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรรอดูกัน ขออภัยฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้นะ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ